ษัทเนี่ยหลุยเนี่ยอะไรเนี่ยเขาขายเมสซี่อะรถไถแทรกเตอร์อะ
รถแทรกเตอร์
อืม
เออเขาจะส่งเข้ามา เขาก็มี
อ๋อเหรอนอกจากขายทำไมส่งไปงุ่นก็ยังเอารถทั้งงุ่นมาขายงี้
เออ เออ เอารถมาขายด้วยเออเออเอารถมาขายเมสซี่อะไรพวกเนี้ยเขาบริษัทเดียวกัน
อืม อืม
นั่นแหละ
แล้วไอ้ที่เรื่องฝรั่งอะไรฆ่าเมียฝรั่งฝรั่งเมียอะไรไม่เข้าใจ
โจรปล้น
โจรปล้นอะไรอย่างไง
นั่นน่ะนายยังไม่เกิดเลยต้องถามเขา
อ้าวใครเกิดแล้วเดี๋ยว
โจรมันมาปล้นไงที่นี่ก็มันก็
มันก็ยิง
มันก็นึกว่าฝรั่งมีเงินเอง
ยิง
เออ
แต่ความจริงเขาไม่ได้เอาเงินไว้นี่แล้ว
ฝรั่งมีเงินฝรั่งมันไม่มีเงิน
เขาไม่ได้เอาเงินไว้นี่แล้ว
เราไม่ได้เอาเงิน
คือมีโจร
เขา
ไว้บ้าน
มาปล้นฝรั่งที่ว่าอยู่ห้างแองโกอะไรเนี่ยนะ
เออ ก็ มันมีทั้งฝรั่งของแองโกของหลุยเขาก็อยู่ด้วยกันมีบ้านพักไง
จะมีบ้านพัก
มันก็มาปล้น
อ๋อมาปล้นที่บ้านพัก
เออมาปล้น
คิดว่ามีตังค์
อย่างมึงว่ามีตังค์แต่เขาได้ไปเท่าไหร่อะไรยังไงเราก็ไม่รู้เนอะเราก็ไม่
มันไม่มีสตางค์หรอกฝรั่ง
มันก็ยิงยิงคนงานด้วยอะไรด้วย
ยิงด้วย
อืม
ยิง
แล้วก็
อืม
ฝรั่งตายคนนึงหรือไงไม่รู้
รู้สึกมีฝรั่ง ไม่รู้ตอนนั้นนะเนาะ
อืม ฝรั่งนี่ประเทศอะไรเนี่ยพอทราบไหม
ไอ้
มาจาก พวกประเทศเยอรมันอะไรอย่างเงี้ย
อะไรไว้ของเขาไม้ก็แล้วแต่มันมีบอร์เนียวมี เขาทำทั่วโลกอะ
อืม
ไอ้นั่นนะมาเลเซียเขาก็ทำเนาะบริษัทเนี่ยเขาทำหลายประเทศอะไทยนี่เขาก็ทำ
อืม
นี่มันหมดสัมปทานเขาก็กลับแต่ว่าบริษัทเขาอยู่กรุงเทพก็ยังมีนะเขาส่งขายรถขายรถอะไรเงี้ยเขาก็ยังอืยู่เดี๋ยวนี้ก็ยังอยู่
อ ม
เดี๋ยวนี้
อืม
อยู่สีลมมันเนาะพี่เนาะ
ก็อยู่กรุงเทพแล้วอยู่ตะวันไอ้ถนนโต๊ะกันอยู่ทั้งถนนโต๊ะกัน
อืม
เออบริษัทเขายังอยู่นะเดี๋ยวเนี้ย
บริษัทเขายังอยู่
อืม
แต่เขาส่งรถไถรถอะไร
ฮะปัจจุบันนี้นะ
นะ
อ๋อแต่ทำอย่างอื่นแล้วไม่ได้ค้าไม้แล้ว
เขาขายรถ
แม่พอมาหมด
เขาทำ
แทรกเตอร์
สัมปทานแล้วอะ
อ๋อจ้ะ
หมอสัมปทานเขาขายรถขายอะไรไม่รู้น่ะ
เดี๋ยวนี้เขาก็ขายรถแทรกเตอร์
อืม
เดี๋ยวนี้เขาขายรถหรือขายอะไรก็ไม่รู้
ขายไอ้รถแมสซี่ที่แดงๆรถไถแดงๆแหละ
รถแทรกเตอร์ อืม
ก่อนเนี่ย